สวัสดีจ้า
ตรงนี้แหละ
ทุกทุกท่านทุกทุกคนเนาะ
แหกขึ้นมาหัวลม
มื้อนี้แม่อ้อยเอาคลิปเก่ามาเล่าใหม่เนาะเพราะว่าแม่อ้อยถ่ายเก็บไว้
ขาวแห้งก่อนดิ
แม่อ้อยบ่เคยเอามาลงจักเทื่อ คลิปนี้แม่อ้อยเฮ็ด
เอายังเก่ากาสร้าง
อั่น
กูลงเสาไหม
ต่อประปาเนาะพี่น้อง
กูมาติดเกิบนะ
ต่อประปา
ติดเกิบกูเลยมือข้างไว้รถ
แล่นต่อมาเอาเองจากในหมู่บ้านเพราะบ้านแม่อ้อยอยู่นอกทุ่ง
ชิ้นกูขาดออกน้ำนึงว่ะ
แม่อ้อยไปของบ
แม่งว่า
เทศบาลบ่มี แม่อ้อยแล่นเอาเอง
ลืมเข้า
เบิดประมาณเกือบแสนหนึ่งล่ะ เพราะมันไกล แม่อ้อยต่อเอาเองจ้างผู้รับเหมามาเฮ็ดให้เนาะ
เอาออกหนังขาด
อันนี้แต่ว่าแม่อ้อยเอาไอ้อิหยังเกาะ เขาเอิ้นอิหยังเกาะรึ แนว มิเตอร์น้ำน่ะ มิเตอร์น่ะ แม่อ้อยเอาไว้ในกลางหมู่บ้าน แล้วก็ต่อไปฮอดบ้านแม่อ้อยนะ แม่อ้อยบ่ได้เอามิเตอร์น้ำไว้เรือนแม่อ้อยเดะ แม่อ้อยเอามิเตอร์น้ำไว้พู้นกลางหมู่บ้าน จ้างผู้รับเหมาเพิ่นมาเฮ็ดให้เนาะ เพราะว่าแต่ก่อน หม้องที่แม่อ้อยน่ะบ่มี
โอ้ลงมาทับกระดังเนาะ
บ่มีน้ำประปา ใช้น้ำบ่อน้ำสระนะ
ว่ามันลงทับดังบ่ลงมองเลย
บัดนี้ก็เลย อั่น
นั่นบ่มอง
แม่อ้อยจะเฮ็ดเรือน แม่อ้อยก็เลยตัดสินใจที่จะ
ของมันเคียงแง่ของมึง
ต่อประปา โดยใช้งบประมาณของเจ้าของเนาะ เพราะว่า อั่น ละ อั่น อิหยังเกาะ เทศบาลเพิ่นก็บ่มีงบให้ อือ แม่อ้อยก็เลยตัดสินใจเฮ็ด เป็นของเจ้าของ คือท่อนี้แม่อ้อยเอาเอา
ทางพี่บ่บ่บ่มีเก่า
อั่นมิเตอร์น้ำไว้กลางบ้านนี่
ให้ว่าบ่มีผีมีเด้อ
คือ ผู้อื่นบ่มีสิทธิ์มาต่อออกจากท่อแม่อ้อยนะ มันเป็น มันเป็นของแม่อ้อยอัตโนมัตินะ เพราะว่าตอนที่เฮ็ดเนาะ แม่อ้อยก็บอกเพิ่นอยู่ว่าถ้าผู้ใดอยากใช้น้ำนำ มาต่อนำแล้วแต่สิให้แล้วแต่ศรัทธา แต่ว่าแถวบ้านแม่อ้อยน่ะบ่มีผู้ใดอยากออกช่วย แม่อ้อยนั่นแม่นออกร้อยหนึ่งห้าสิบบาทแม่อ้อยก็ดีใจอะนะ เพราะแต่ว่าของเขาเจ้าน่ะ เขาเจ้าใช้ท่อสี่หุนเดะ ก็เลยว่าคันหมู่เจ้าอยากใช้น้ำแรงน่ะ ให้หมู่เจ้า อั่น ออกช่วยแล้วแต่สิออก แล้วแต่ศรัทธา แต่ว่ามีตั้งแต่ผู้ อั่น ย้านได้เสียเงินบ่ออก แม่อ้อยเลยว่า เออ คันบ่ออกช่วยบ่มีน้ำใจ แม่อ้อยก็เลยบอกว่า แม่อ้อยจะแล่นเองดอก เบิดเท่าใดแม่อ้อยก็จะเสียนะ บัดนี้ก็ แต่ว่าห้ามผู้อื่นมาต่อนำแม่อ้อย แม่อ้อยเลยเอามิเตอร์ไว้กลางบ้าน เอามิเตอร์ไว้กลางหมู่บ้าน อันนี้ก็เป็นผู้รับเหมานี่ สองคน สองคนสามคนนี่กำลัง ใส่มิเตอร์ มิเตอร์ นิ้วครึ่งบ่รึ นิ้วครึ่ง อื้อ สิแม่นนิ้วครึ่งล่ะ เพราะแม่ แม่อ้อยต่อ ต่อท่อ ไอ้ ท่อนิ้วครึ่ง แล่น มันละแล่นไกลเนาะ เป็นกิโลกว่าพู้นเนาะ คัน อั่น ผู้รับเหมาเพิ่นมารับเหมาเพิ่นก็ใช้แมคโครจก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  พนักงานเขาก็มาเฮ็ดหลาย อั่น เฮ็ดหลายมื้อเติบอยู่ มาเฮ็ด อันนี้ก็เป็นคลิปเก่าเล่าใหม่เนาะ แม่อ้อยก็เอามาให้เบิ่งมาให้ชมกันซื่อซื่อ ประสบการณ์ของแม่อ้อย เพราะว่าตอนนั้นแม่อ้อยยังบ่ทันได้เปิดช่องนะ แม่อ้อยเคยถ่ายเก็บไว้ แม่อ้อยก็เลยเอามา
ใหญ่นี่หนาดีเนาะ
ให้เพื่อนเพื่อนเบิ่งเนาะ
มันเหนียวครับ
เผื่อผู้ใด อั่น คิดอยากเฮ็ดคือแม่อ้อยเนาะ
โอ้ได้สามสิบห้า
คันรัฐ คันบ่แม่นรัฐบาล คันเทศบาลบ่มีงบให้ก็ต้องใช้งบเจ้าของ
จักบาทน้อ ไปเบิ่งใบเสร็จอยู่มื้อเช้า
โอ้คันลั่นย่อยเรามันแม่นแล้ว
แต่ว่า
คันไปซื้อซื้ออยู่พู้นมันมันราคาแตกต่างกันอยู่เดะ
คือว่าล่ะ ใช้งบเจ้าของแล้ว คันเราคิด ตอนแรกเราคิดว่า
เออบ่มีเพราะว่าไทบ้านบ่ใช้
ถ้าเพื่อนบ้านออกผู้ละร้อยสองร้อยแล้วแต่
มันแพง แต่ว่ามันเหนียวแล้วมันทน
ที่เหลือแม่อ้อยจะออก คันผู้ใดมีน้ำใจแม่อ้อยก็สิให้ต่อ
เวลาเรามาหมุนนี่ ข้อข้อน้อยน้อยมันสิขาดไปนำเนาะ
ต่อใช้กับท่อน้ำแม่อ้อยนะเพราะว่าท่อน้ำของเพื่อนบ้านน่ะมีแต่คนใช้สี่หุน
หลุดออกไปนำเกลียวบี้
มันบ่แรง หมายถึงว่าสี่หุน ต่อ พากันต่อเอาเองนะ บ่มีงบหลวงก็ซื้อ ซื้อสี่หุนมาต่อ เมรุใหญ่ก็สี่หุนเนาะ บัดนี้แล่นไกลไกลจั่งซี้มันก็น้ำบ่แรง แม่อ้อยว่าคันอยากใช้น้ำแรง คันมีน้ำใจก็ออกช่วยเท่าใดก็ช่างแม่อ้อยบ่ว่า ก็เลยเป็นตามนั้นเลย บ่มีผู้ใดออกช่วย แม่อ้อยก็เลยจัดการเฮ็ดเอาเองเลย แม่อ้อยก็เบิดงบไปประมาณเกือบ เกือบแสนนั่นล่ะ เพราะว่าบ้านแม่อ้อยกับน้องทุ่งก็ไกลเติบนะ ประมาณโล โลกว่า ช่างเพิ่นก็ทันโดนเฮ็ด มันแบบจั่งใดล่ะ แถวนั้นเขาเจ้าใช้ อั่น มิเตอร์สี่หุน อันนี้เป็นมิเตอร์นิ้วครึ่ง
อีหุ่นบ่อาบน้ำมันอาทิตย์ละเที่ย
เพิ่นก็เฮ็ดยากเพิ่นก็บ่นั่น แม่อ้อยก็บ่มีหยังหลาย ก็เอาเอาคลิปเก่ามาเล่าใหม่
ตัวอาทิตย์อาทิตย์ละเที่ย
ใครที่หลงเข้ามาก็ขอบคุณมากมากนะคะ อย่าลืมมือลั่นนะคะ